ดูดิ เฮ้ยไล่ไปไล่ไปไล่มาไป โอเคดูเหมืองมันแบบเหมืองไม่สุดนะ เฮ้ยเหมืองมันไม่สุดนะทุกคนดูปลา
รายการนี้มีภาพเสียงที่ไม่เหมาะสมควรและผู้ปกครองขี่จักรยานและดูและชมไปพร้อมๆกันเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ขวบควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองรายการนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงครับเชิญรับฟังรับชมกันได้เลยไปไปไป
โอเคนะครับวันนี้ก็อยู่กับพิษนะครับอยู่กับรายการไม่มีสาระนะครับ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ก็ไปดูกันนะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากชีวิตแบบบ้านๆนะเดี๋ยว จะพาทุกคนไปหว่านแหนะมาดูกันว่าจะได้ปลาหรือจะไม่ได้ปลานะ โอเค เฮ้ยดูดิทุกคนก็ได้อยู่นะดูดิดูดิท่านผู้ชม
ไม่เอา ยอดอะมือว่านอะ
<laughs> มือหว่านแห่งประเทศไทยอ่ะ <laughs> นี่นะนี่นะได้อยู่นะ
เฮ้ย ปลาร้าแซ่บนัว
ได้อยู่ได้อยู่เอาไปทำปลาร้าดู
วันนี้ผมเป็นมือหว่านนะครับเราจะมา
นี่มือ
ตรงนู้นดีกว่าก็
น่ะตรงนั้นก็ได้นะเฮ้ยดูมันขึ้นดิเต็มเลย นี่นะแบบมือหวานแห่งประเทศไทย
เฮ้ยปลากระดีขึ้นอยู่เนี่ย
นะ
เออปลากระดีอย่างนั้นเลย
เอออันนี้มันเป็นแบบมันเป็นแห่ไอ้เนี่ยนะ
อืม
อันนี้แบบแห่อะไรวะแห่เผาไงเออนี่เป็นแห่เผาไงเลยไม่ได้ลงงม นู่นนู่นนู่นดู สถานที่หว่านก็แบบบ้านๆดูดิ มีอะไรมากมายอ่ะ
บ้านเหมือนข้ามบ้านแม่เชียร์แค่นั้นแหละ
ตรงไหนฮะ ไปดูไปดูเฮ้ยตรงนู้นแม่งแบบเออ
คือโดดลงไปด้วยแห่เลย โอ้โหติดเนี่ย
เฮ้ยติดอันเนี้ยหมดแล้วโคมเนี้ย
ตรงนี้จบ อุ๊ย ลึกอะ
ลึกปะ เฮ้ยหน้าหน้าก็ข้างหน้าเนาะตรง น้ำแดงๆอ่ะ ใส่เลย เชื่อพี่ หวานไปเถอะมันอยู่ในน้ำแหละ น่ะติดอีกแล้วห่ามเอ้ย เฮ้ย
ติดอะ
<laughs> ติดป่า
Very good อะ very good เลย จบเลย
จบแล้ว
ไม่รู้เผื่อได้
เผื่อเออลองลองขึ้นมา เผื่อได้ นี่นะก็อยู่กันแบบบ้านๆชิวๆครับ หากิน
ได้ป่าวะแม่งหลุดออกหมดแล้วมั้ง
<laughs> สงสัย ลองดูลองดู ได้ปะ
แม่งไม้
ไม้มันคาได้ตัวเดียวอยู่
เออ
<laughs> เออคมหน้าใหม่ ขึ้นมาขึ้นมา ได้ <laughs> ก็ได้ไว้ว่าเมื่อกี้นะ <laughs> โอเค อยู่กันแบบนี่นะมันบ้านใช้ชีวิตกัน เอาแบบแตกๆอ่ะ
ขอแบบ ไอ้หลามเงี้ย
<laughs> วิ่งไงนะ
ไม่ใช่ปลานะ งู
นี่นะมาดูวิธีการแบบ หว่านแหนะ
แม่งอีกนะ
เดี๋ยวมาจะสอนนะวันนี้ต้องจับแหไงครับ
ก็ จับนี้ เอาใหม่ปล่อย สามนิ้วล่างอ่ะ
เออ
จับไว้ เออไม่จับอันนี้ ขึ้นมา จับอย่างนี้
อืม
อย่าไม่ใช่รวบเดียวกัน คนละรวบ
แยกอะ
เมืองนี้นานยังวะเขาพูด
นะ นานเล่าตั้งแต่เด็กแล้วแต่ก่อนกูก็จับปลาขยงอยู่อะ
เป็นไง โกหอะไรเปล่า
เออ คิดเอานั่นมาดิ
แม่งแห่ใหญ่ไม่เคยว่านะ
อะไรวะ
ใส่ปลา
คลองอะ
เอาเลยอะ
ได้ปลาเหรอ
นี่ไง
เออเอาเลยเอาเลย ซ่อม <laughs>
ได้ โอ้แม่งเอ้ยไปทั้งตัวเฮีย
แห่แม่งโคตรกว้างอะเออ เฮ้ยลองงมดูแห่เนี้ย
จริงอะ
ฮะ
เว้ยอย่างเงี้ย
เอ้ากูจะโกหกทำไมเนี่ย
ใช่เหรอ
น้ำลึกนี่ห่วยตรงเนี้ย
ฮะ
เอาเอาเข่ายอเลย
ไม่ได้ย้อลงมาดูดิเอ้าไม่เชื่อ
ไหน
โอตีนแหก่อน
เออ นี่เป็นวิธีอะ
เออไม่ได้แก้ปลาเลยนี่หว่า
เฮ้ยกดตีนแห่ก่อน <laughs> กูลงไปด้วย <laughs> นี่เนี่ย ที่ขากล้องไม่มี
เฮ้ยแห่คุยแห่เบลเลอร์ออกอยู่แค่นี้
ใช่เหรอ
ไม่บานนะ
นี่น้ำลึกว่ะ
มันใหญ่อะ ไม่มีแรงอะ
ฮะ เฮ้ยแต่น้ำลึกอยู่นะ จริง
ลึกดิตรงนู้นท่วมหัวเลย
เฮ้ยเอาเข้ามา
ทำไงวะ
กดปลามา
ก็ งมๆดูอะ
ไหน
มุดดิเอามือแบบแตะๆเหมือนบ้านพี่เท่อะ <laughs> พูดจริงด้วย
แป๊บนึง
เฮ้ยมันไม่กระดุกกระดิกเลยวะนิ่งเลยอะ ฮะ
กูรู้สึกว่าขี้ยาโคตรเยอะ มึงไม่ต้องสืบ
เฮ้ยเออเฮ้ยแต่หญ้าเยอะเฮ้ยเจอปลาแล้วเว้ย
เจอปะ
เออเหมือนปลากระดีอะ
ปลากระดีอย่างนั้นนะ
อย่าบอกนะว่า
ไม่ออกเหรอวะ
เฮ้ยแต่โอ้ยมึงเอาแหขึ้นนี่มึงรู้เรื่องอะรู้ผลเลยกูบอกเลยอะ
เหี้ยใหญ่จริงๆขี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนมีปลาเลยว่ะ จริง
ไม่ใช่กูเหยียบเลย
มันมีแต่งมดีๆอ่ะ
ฮะ เฮ้ยกูว่ามึงลองเอาขึ้นอะ ไอ้เหี้ยแต่แบบหญ้าเยอะจริงๆว่ะ
เพราะแห่งนี้เวลาลากมันเป็นแบบ
จริง
ถุง
เฮ้ยมึงเอาจอมแห่ขึ้นยังไงวะ
เนี่ยว่าจอบมันอยู่ไหนกูยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่ลึกดีว่ะ
ที่ยากอ่ะ
จอบเอาเมื่อกี้มันหวานเห็นไปทางไหนอะ
อยู่ทางพี่เอิญนั่น
ใช่เหรอจอมมันฝั่งนี้เหรอ
ลากขึ้นเลยได้ป่ะวะ เฮ้ยเนี่ยเอ้ยมึงจำแห่กูลากขึงไปนู่นเลย
ค่อยๆลากอ่ะ
ขึงเข้าป่ากูว่าได้เยอะกว่าอีกอย่างนั้นนะ
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่แต่มันลึกอะดิ มึงจะเดินตรงนั้นอะ
ปลาสร้อยนี่หว่า
เฮ้ยเนี่ยไอ้ก็ว่านตรง
เฮ้ยเอาขึ้นดิเราไปว่านตรงนั้นอะเอาป่านก็ขึ้นอะ เนี่ยเอาไปว่านตรงนั้นอะ เอาแห่ขึ้นดีกว่า
จอมมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
เสียงก็เรื่องจำ
ที่จอมจอมแห่อยู่นี่
เนี่ย ใช่เปล่าไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไม่ใช่ปะ
ใช่ปะ อย่างั้นเลยไม่ต้องสืบอ่ะ
กูบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องสืบอ่ะอย่างั้นเลยก็เมาขึ้นดิ เร็ว ไอ้เหี้ยแต่กูว่ามันน่าจะมีปลามั้งเลยเนาะ
หมดเลย
ปลามันชอบหมกตม
ไม่รู้อะ
เนี่ยก็ดี
อ่ะ เออเนี่ยมันก็ขึ้นอย่างนี้เลย
ช็อตแรก
เฮ้ยมึงช่วยกันสั่งเลยนะ โอ้เหยียบกันแบบแห่จมลึก
พอทำนี้ใช่ไหมเอาแบ่งทางนี้ปุ๊บ
เจอแล้วเนี่ย
มันจะเดินฝั่งนี้
มึง
เราจับนี้เนี้ย
เฮ้ยแล้วทำไงเนี่ย
ดึงก่อนเลย
ไม่ต้องลืม
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งม้วนดิ
ฮะ
จับไปแล้วก็แบ่งออกมา
แกก่อน
เออ
แบบนี้
เนี่ยตาที่อยู่เนี่ย
เราเบี่ยงแล้ว
เออ
ไปทางนี้ปล่อย
ปลาทุกอย่างต้องติดอ่ะ
และอันนี้ปล่อยตาม
กูบอกเลยอ่ะ
ยากก็เช่นกัน
แล้วปล่อยมันก็จะเดินไม่ต้องปล่อยทีเดียวนะ แบบ หนึ่งสองสาม
โคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นวะ
ไม่ใช่ไปแบบช้าๆนะ
เฮ้ยโคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นวะ
เฮ้ย
โอ้
เออ
เคลียร์อีกโคมนึง
ก็ว่าหน้าท่อนี่ดิเนี่ยตรงนั้นอะ
เออ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นช่วยกันสางก่อนตอนเนี้ย เฮ้ยปลาเหี้ยอะไรวะเนี่ยแบบเต็มลูกปลาเต็มเลย
ตัวนี้
วันไหนหน้าท่อ
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
ฮะ
ปลาไม่ขึ้นอ่ะ
มันมีมันแอบ
ดูมีแต่ขี้ยา
มันมี ใส่เลย
นู่นอะประมาณตรงนู้นอะ
ไกลๆอ่ะ
ไกลๆอะ
อืม
พี่พี่
ตรงกลางอะ
มีปลาอยู่มั้ยตัวนึง
ไหนวะ
แตกแล้ววะ
ไม่รู้ปลาสร้อยอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้มันดิ้นดิ้นอ่ะ เฮียเลย
แข่งพันกันอยู่อ่ะ เฮ้ย สองสองรอบเนี่ย
เฮ้ยแม่งมีแต่ขี้ยาวอะ
สาวขึ้นมาเลย
ปลาใหญ่อะ
ฮะ
ค่อยๆลากนะพี่เอิญอันนี้มันไม่ใช่แห่งใหญ่
โอ้โหเฮ้ยติดปลา
ค่อยๆดึงอ่ะ
ได้ปลาด้วยดูนะผู้ชม <laughs> ตัวใหญ่ที่สุด
เอาไม่ได้มีตัวนึง
ค่อยๆลากอ่ะ
โอเคสั่งแห่ก่อน
เนี่ย
เฮ้ย
ค่อยๆดึงขึ้นมาบนบกอ่ะ อย่างนี้อ่ะ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูปลดให้ดู
รู้ว่าโทรศัพท์ที่โทรศัพท์อีกแล้ว
เฮ้ย
มาทุกคน
เอาขมองลงมาดิ
เนี่ยมาแล้ว
ถึง ปลดก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าแผลเลย
เฮ้ยมีกุ้งด้วยว่ะ
จริงปะ เวอร์
เออกุ้งมังกร
เวอร์ล็อบสเตอร์เข้ามา โอ้โหไอ้เหี้ยมีล็อบสเตอร์นี่ก็เขินเลย
ไอ้ก้อยยังไม่ได้
เฮ้ยเนี่ยกระตุกกระตุกอยู่เลยเฮ้ยนี่ไงเออปลาขาวปลาขาวเออปลาหมอ
ฮะ ใช่เหรอ
ไอ้ก้อยใจข้างหน้า
เฮ้ยล็อกไปเรื่อย
บึ้ม
กลัวแห่ลากไป
บึ้ม
ๆฮะใช่เหรอ
นี่
บึ้มเลย
โอ้ยเฮ้ยกุ้งหรือเหี้ยอะไรกระโดดเหี้ยอะไรเต็ม
กุ้งเต็มเลย
ไอ้เอ้ย
ใช่เหรอ เฮ้ยกุ้งตัวเนี่ยเอิร์ธมึงกินได้กินกล้ากินนะ
จะกิน
ใช่เหรอ
จัดใส่แม่
กุ้งแม่น้ำ เฮ้ยนะ
ฮะ
หมอไทย เนื้อหมอตัวนึงแล้ว
ไม่อร่อยเลย
ถือว่าเปลี่ยนปลาไม่ใช่ปลากระดีอ่ะไอพีทเอาลงนี่แหละ
มึงกินหัวมันนะ อุ้ยเฮ้ยได้หมอเว้ย เปลี่ยนปลาก็ยังดีอะ
ต่อไปก็ปลาพยาบาลนี่ได้ปลาหมอละ
หนีตลกจัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ว้าว
ได้ปะ
กระโดด
ขย่งแล้วเนี่ยมากวนอ่ะ
เวอร์
เฮ้ยทำไมกูไหลไปกันเนี่ย ดีจังเลย
เฮ้ย
อ้าวอุ้ยมี
ฮะ
อันนี้
ไหนเหรอ
ปลาขาวไอ้ให้เปลี่ยนปลาดีหน่อย
อืม
เฮ้ยอันนี้มี
มีอะไรแล้ว
ปลาซิว
เฮ้ยเนี่ยลากไปจนมุมแล้วลากแห่ดีกว่าโก้ระหว่างอ่ะ
ฮะเออลากแห่ดีกว่า
อะ ไม่ไม่มีหญ้าด้วย
ลากเลยอะ เออ ลากไปเลย ก๊อต
ลากเลย
คนละฝั่งเนี่ยมะ
มัน มา
มา
เดี๋ยวแป๊บนึงดิ
เออไปจับผมนู้น
เดี๋ยวแป๊บนึงกูหาก่อน
นะลากแห่ไปเลย
ดูขึ้นนะเนี่ยไป
บีทมึงจับผายเลย
เฮ้ยมันติดอยู่นะก๊อตเอาออกดิ
ไอ้ก็ได้ตัวนี้
โอ้ยได้เยอะให้ผมนะ
ฮะผมมีอะไรที่มาเรื่องนั้นนะ
เออถามเลยเฮีย
ฮะ
ของจริงมายิ้มให้กล้องหน่อยสิ
เฮ้ยไอ้ก้อนนี่ยิ้มเลย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงลากตั้งแต่นี่เลย
นี่แหละมันหวานมาแล้วมันไปลากให้ตรงนั้น
ฮะ อะไรนะ
ไอ้ก้อนเดี๋ยวมึงเอา
เฮ้ยมึงทำดีๆดิให้มันตึงแบบนี้ดิ
มึงเอาขึ้นก่อนดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงดิ
มึงลากลากเลย โอ้
ไล่มาดิ
เดินดิ
มาทุกคนตอนนี้ก็ลากแห่เลยนะ เพราะว่าน้ำมันไม่ลึก ก็พอได้อยู่ปลา
ถ้าติดแล้วมีกู
เฮ้ยลากของไอโก้อีกวะอีกแห่ปะเดี๋ยวมาดูกันนะว่า <laughs> ลากปลามันจะได้เปล่า
ครับเนี่ยแล้วตัด
เฮ้ยกูเหยียบ
เดี๋ยวดิผูปลา
ฮะ
หลังเลยน่ะ
เฮ้ยลากแล้วก็เอาเข้าฝั่งอ่ะ นี่นะทุกคนก็กำลังลากอยู่ บ้านบ้านไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม
โอ๊ย
วิถีชีวิตบ้านๆหาอยู่หากินนะครับ
ไอ้สัตว์มันเดิน ไอ้ก้อนมันเดินยังไง
เร็ว
เฮ้ยมึงเดินดีๆดิ
เร็วเดินมาปลาออกเหี่ยมแล้ว
คุยปลาออกแข่หมดแล้วนะ
เดินไม่ได้จริงๆ
นี่ทุกคนก็พอได้อยู่นะมาหาปลารอบนี้
ลงไม่
ทีมงานคุณภาพ <laughs> ชีวิต เฮ้ยมีสิทธิ์นะเว้ยอย่างเงี้ย ก็หวานมาหลายโคมแล้ว
เอาไปไปไป
เฮ้ยเหนื่อยแล้วว่ะ
ไปเลย
ลากตามเลยว่ะเอาวะ
โอ เค
ต้องหวานต้องหวาน มันเดินไม่ได้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมี
ฮะ
มีปูเลยตัวเบลอ
มีปะ
มีได้ตัวนึง
ใช่เหรอ
แกะ ออกยากจังวะ
เพื่อเป็นเครื่องหลัง
โอ้ยจุ๋ม
ปูจะปูเยอะใช่ไหม
ใช่เหรอ
เออ
มีเหรอปูอ่ะ
เฮ้ยมีสองตัววะไอพี่มันนี่ไง
โอ้เฮียกูหวานเลยขนาดน่ะ
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ไม่ตายนี่เดียวยังไม่โดนออกได้อีกงงเลย แม่งมันจะขี้หินเลย ว่าหวานดี
ได้ปะ
เฮ้ยไอ้สัตว์หลุดหลุด
กว่าที่แม่งแรกไม่ได้แต่เลย
เจอปะ
หลุดแล้ว
เจอ
ฮะ
ไปเอาแห่ขึ้นหวานดีกว่า
เออ
โอ้โห
เฮ้ยหวานดีกว่า
ลอยตีนะดิ
โอเคทุกคนไม่ได้ผลนะ <laughs> ลากแห
เฮ้ยจบ
เฮ้ยแต่มันก็ติดอยู่นะ
ปลาตัวมันเยอะเลย มันมันมีเยอะเนี่ย
ฮะ
จะเรียกมันขึ้นทำควยเลย
ติดแล้ววะหวานเอา
ฮะหวานเอา
เหรอ เนี่ย
เอาขึ้นดิมัน
โอ้
นั่งดับเฮ้ยปลาโดดไปนู้นเออเร็ว
เออเฮ้ยเฮ้ยไปอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งดิเฮ้ยน่าน่ะปลาเหี้ยอะไรวะน่ะไปเน่ะ
เดี๋ยวกูฆ่ามันกูฆ่ามันเอง
เอิญ นัวนัวนัว
ไป
ไปแล้วปลามันออกทางนู้นนัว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 ดิ้นไปนัว นัวนัวนัว
โหนดขึ้นน้ำอ่ะ
เออนะขึ้นน้ำเต็มเลยนะ
เฮ้ยน่าน่าเอิญ
เฮ้ยเอิญไปดิ
ตัวใหญ่เอิญไปลูก
เฮ้ยทุกคนลากแห่ปลามันก็จะถึงนู่นนะริมฝั่ง
โอ้พี่เอิญ
เฮ้ยมึงเดินไปดีๆเถอะขึ้น
เฮ้ยรีบไปให้มันปลาบินขึ้นก็ได้
นัว
โอ้เล่นจะจมแห่เลยอะ
ใช่เหรอ
จมโคตรเลยอะ
เรียกเขามองมา
เฮ้ยเราต้องไล่มันไปวะ
อะไรอะ พี่เหยียบอะ
ไปดินัว
แป๊บนึงดิ
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่อ่ะ
น่ะโอ้โหเยอะใหญ่ว่ะเอิญลูก
ฮะ ไปหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย นัวนัวนัว
โอ้ยกว่าจะถึงไอ้เหี้ยจะโหช้าใช่ไหม
ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเอาเห็ดไปดักนู้นไป
เออไปเฮ้ยทุกคนลากมาครึ่งทางแล้ว โอ้โห ดูดิ โอ้เฮ้ยไล่ไปไล่ไปไล่มาไป โอเคดูเหมืองมันแบบเหมืองไม่สุดนะ เฮ้ยเหมืองมันไม่สุดนะทุกคนดูปลาแบบขึ้นเต็มเพราะว่าเราลากแห่มันเกือบสุด ปลาแบบขึ้นเต็มเพราะว่าเราลากแห่มันเกือบสุด เฮ้ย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 โทรศัพท์เกือบตกน้ำ เนี่ยดูดิเหมืองมันไม่สุดก็มันจะมีปลา
นี่นะครับ
ฮะ เฮ้ยดูก็ได้อยู่นะทุกคนเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยแล้วเราเดินมาอย่างนี้มันนี่ไม่นี่เหรอวะ ปลาชงปลาช่อน
นี่นะครับ
โอ้ย เอาเรื่องอยู่ได้ครับปลานินเอ้าใส่กล้อง
มันแผลขึ้นมาแล้วมันเหนื่อยดิ
ใช่ โอ้ยทุกคน ปลามันขึ้นมา มันไปถึงนู่นเลยเหรอวะ ไม่ถึงหรอก เว้ยมันไปถึงนู่นเลยอ่ะ มันจะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เจอปะ อะไรวะ
โอ้
ใช่เหรอ โอ้โหยังมีแค่ตัวเดียวเอง
ไม่ใช่เมื่อกี้กูจับไปไหนวะ
ปูใหญ่อะ
เออ
ใช่เหรอ
ว่าไม่ใช่เหรอ
ไป โอเคทุกคนลุยกันต่อ
ไม่ใช่อีกอะ
โอเคทุกคนมาจุดจุดเดิม <laughs> โอเค เฮ้ยได้ปะ พอได้อยู่นะทุกคนเอาเรื่องอยู่นะ นี่วิธีโอ้โห บ้านๆครับผมใช้ชีวิต
ลงมาป่ะ
เนี่ยมันต้องว่าตรงนี้เนี่ย
ไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับใครมาก
ซึมนี้ก็ซึมนึงอ่ะ
นี่ เฮ้ย
เต็มแห่อะ
หาอยู่หากินอะ วิถีวัยรุ่นอะ
หาวแก้ม
เฮ้ยใจเย็นดิ
เต็มแห่
นี่ครับก็พอได้อยู่นะ
เต็มแห่
เนี่ยเพื่อน
อืม เอาดิเอาดิ โอ้โหหน้าโคตรตื้น
ทุ่มเทอะ
ทุ่มตัวตัว เฮ้ยแต่โอ้โหขี้ตรงครึ่งขา
ที่ตรง
ดูทุกคนทีมงานคุณภาพหาอยู่หากินชีวิตพอเพียง
ที่ตัวมันลึกเกินมันเดินไม่ได้
ลึกลึกลึก ใส่เลยก็ปึ๊บ โอ้โหติดบ่าฮะ
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่แล้วผมเนี่ยจะได้เปล่า
เฮ้ยต้องลุ้นเอาอ่ะ
อืม
เฮ้ยโดดแล้ววะ
แค่ตัว
ใช่เหรอ
กูไปแค่ตัวกูไปยังยากเลย
เฮ้ยนี่ไงตัวนึง
ใช่เหรอเออเฮ้ยได้ป่ะ
ถ้าเห็นน้อยไม่ยังกระโดดอ่ะ ยอมใจเลย
คนมันน้อยก็แห่
เฮ้ยได้อยู่
นะ
หรือเปล่า
ได้ปะ
ได้
ตัวมาเฮ้ยได้อยู่
เออ
แค่ที่ตัวบางเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้
โอเค ผมเนี้ยได้ปะ
โคตรแหละ
อะไรอุ้ยไอ้เหี้ยปลาแม่งไม่ได้อยู่ในแห่มันก็มีนะเว้ยมึงลองเหยียบเผื่อเหยียบโดนอีก
เออ กูเหยียบโดน
เออไหนลองขึ้นดิ อุ้ยโห
ไปใหญ่
ฮะ
เฮ้ยได้อยู่นินเนี่ย
ใช่เหรอ นะ
นินอะ เนี่ยดูดิ
เออเหยียบทีเดียว
แกดิ
เฮ้ยปลาหมอกปลาอะไรวะ
ปนินปนิน
ปลานินปลานินก๊อตไอ้เหี้ยปลานินเต็มเลยวะ
เฮ้ยระวังหลุด
เฮ้ยไปฝั่งนู้นนี่ทุกคน ดูจับปลาจับปลามือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่แห่อะ ปลาเลย
ก็ดี
ใช่เหรอ เออ ดูดิแห่อยู่ข้างหลังอะไม่มีแห่นะครับทุกคน <laughs> ปลามือเปล่าอะ
ช่วยช่วยจะฟังหรือเปล่า เอาให้เอาไป
เนี่ยนะ อุ๊ย
เฮ้ยเฮียหลุดมือ
หลุด
ไม่เดี๋ยวเฮ้ยรู้จักไหมตัว
หลุด จับอะไรตัว โอเคเฮ้ยไปฝั่งนู้นกันปะ นัว หรือว่าเอาฝั่งนี้ก่อน หรือจะว่านอีกว่าโก้เนี่ย ว่านอีกสักโคมเวลาแถวเนี้ย ไปฝั่งนู้นดีกว่าทางนั้นอะ กวนหมดแล้วกวนปลาไปหมดแล้วดูดิ ปลามึงดูปลาแม่งขึ้นเต็มเลย ปลามันออกท่อหมดแล้วมั้งก๊อต
ผมว่าไม่เห็นนะ
ฮะ
เชื่อไหมหรอวะ วิ่งเฮียปลากระโดดขึ้นหัวกู
เออ โอเคนะครับทุกคนก็ต้องเปลี่ยนที่เพราะว่าที่ตรงนั้นเขา ไม่ได้แล้ว มีคนหว่านเยอะจัดก็เปลี่ยนที่นะครับ ไปไปเจอที่ใหม่นะครับ เอถึงแล้วนะนี่เดี๋ยวมาดูที่นี้ว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ยไปทำอะไรวะ
ต้มปลา
<laughs> นี่นะเตรียมวัตถุดิบแล้วอะแต่ไม่รู้อะ
โอ้โหกว่าจะหาพวกมันเจอ
อ๋อกูก็ถ่ายคลิปอีกคนนะ
โอเคทุกคนฝนมันก็จะตกแล้วนะดูดิดูเมฆข้างบน <laughs> ดูดิเนี่ยฝนมันจะตกแล้วพวกผมก็พอแค่นี้นะครับก็
ปากแรก
ลากันไปก่อนนะครับเจอกัน
มือมือวานแหก็
อี พี หน้าครับจะทำอะไรก็เจอกัน อี พี หน้าครับเฮ้ย